สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ พบพ้อกันอีก ในมื้อวันทำงานครับ มื้อนี้งานปั่นครับพี่น้อง งานปั่นครับ อยู่กับ L5018 ครับ SP นี่ครับ คันนี้ L50 ครับ ปั่นนาประมาณ 4 ไร่ครับผม นี่ครับ ยาวพู้นครับ ฮอดพู้นครับ อันนั้นคันนั้นนะครับ เป็น L4028 ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่กับงานปั่นครับ มื้อนี้ปั่นสองคันครับ คันนี้ L4018 ครับ ของผมนี่ครับ บ่มีโรตารี่ครับ โรตารี่ผมเอาให้น้าเพิ่นพู้นครับ เพิ่นเอาไปปั่นครับ ให้เพิ่นไปปั่น ผมก็มาทำหน้าที่ปรับหม่องที่มันสูงจักหน่อยครับ เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นให้มาปรับหม่องใดมันสูงนะครับ งานปั่นมีโรตารี่สองอันนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ของนาเพิ่นอยู่เทิงครับ นาประมาณ 17-18 ไร่ครับ นี่ครับ L50 นะครับนี่ นี่ครับ งานปั่นครับ นาปีครับพี่น้อง หว่านข้าวนาปีครับ น้ำนี่เป็นน้ำของนาปังครับ น้ำเขื่อนครับ เขื่อนสิรินธรครับ น้ำบ่ทันบกครับ น้ำบกยากครับอยู่นี่ เฉพาะงานนี่แหละครับ น้ำขังอยู่ตลอดครับ เป็นนาลุ่มจั่งใดหรอกครับ สองไฮ่ สาม สี่งานนี่ สี่ไฮ่นี่แหละ สี่ไฮ่ มีน้ำครับ ปั่นสองรอบครับ ปั่นก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็หว่าน แล้วก็จั่งปั่นอีกทีหนึ่งครับ แต่ว่านาน้ำนี่น่าจะปั่นแล้วก็น่าจะหว่านเลยนะครับ พุ้นครับ ต้นไม้ใหญ่พุ้นครับ นาบ่มีน้ำครับ เริ่มจากพุ้นครับ บ่มีน้ำ หว่านผงครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นกำลังลงมาครับ ฝั่งทางนี้นี่ ขึ้นไปเทิงนี่ครับ นาผงครับ นี่ครับ มาชมบรรยากาศครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้ลงยูทูบให้พี่น้องได้เบิ่งหลายมื้อหลายเว็นครับ นี่แหละครับ ข้าไปไถนาแหน่ ปั่นนาแหน่ครับ เกี่ยวข้าวแหน่ บ่มีผู้ใดถ่ายให้ ถ่ายมื้อว่างก็ถ่ายครับพี่น้อง มื้อนี้คือจั่งมื้อนี้ มื้อนี้ก็จะได้เป็นมื้อสำรองปั่นเพิ่น ก็นี่ครับ มาเป็นมือสำรอง แดดฮ้อนๆ พี่น้อง กลางคืนฝนตก กลางเว็นแดดฮ้อนครับ เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของนำเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ L4028 ครับผม นี่ครับ ใหม่ล่าสุดครับ รถสามคันครับ แต่ว่าได้ปั่นแค่สองคันครับพี่น้อง ครับ คันใหญ่ตัวนั้นใส่โรตารี่ 40 บ่ได้ครับ ต้องใส่ของเพิ่นโดยเฉพาะ 50 เนาะพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็ติด ครับ เพิ่นกำลังถอยหลังไปครับ เพิ่นสิหว่าน เพิ่นปั่นงานเทิงนี้แล้ว เพิ่นก็สิเป่งน้ำลงไปทางลุ่มครับ แล้วก็สิหว่านข้าว นะครับ นั่งอยู่ซื่อก็ฮ้อนคือกันเด้อพี่น้อง แดดมันฮ้อนครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมสิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เพราะว่าคลิปมันก็เริ่มจะยาวแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ